เที่ยวศรีราชามีสวนน้ำในราคาไม่ถึง 3 ใบเทาความลึกของสระว่ายน้ำน้องจินเบ5
ความ
ขวบกว่าก็สามารถลงเล่นเองได้แล้ว
สไลเดอร์เขาก็ลื่นปืดลื่นปืดเด็กเลยก็มีสระสำหรับ baby ด้วยนะคะ มีสระน้ำวน
พอพ่อกับลูกเขาเล่นน้ำกันเหนื่อยแล้วเขาก็มาขับรถ ATV ต่อด้วยสนามเด็กเล่นในร่มมีสไลเดอร์ของเล่นของที่นี่เขาก็ไม่ไก่ก้านะคะ
ของ
ทุกคนดูมีคุณภาพแล้วก็ยังใหม่อยู่เลยค่ะ มาค่ะ มาต่อกันในห้องแอร์กันบ้างที่นี่เขามีห้องเกมด้วยนะคะ เอาจริงตั้งแต่บ้านเราไปโรงแรมมาที่นี่เป็นโรงแรมที่มีของเล่นเยอะมากๆ แล้วของเล่นของเขาที่เขามีอ่ะไม่ใช่ว่าจะมีเฉพาะของเด็กเท่านั้น คือจะมีของเล่นของเด็กโตด้วย ที่สำคัญเลยคือพ่อพ่อแม่แม่ที่มาด้วยสามารถทำกิจกรรมกับลูกได้สบาย enjoy สุดๆไปเลยค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นบรรยากาศห้องพักที่บ้านเรานอนนะคะ แต่ว่าห้องน้ำเขาจะเล็กไปนิดนึง แต่ว่าอันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าบ้านเราอ่ะจ่ายเองทุกบาททุกสตางค์ อันนี้รีวิวตามจริงค่ะ เที่ยวศรีราชามีสวนน้ำในราคาไม่ถึง 3 ใบเทาความลึกของสระว่ายน้ำน้องจินเบ5
ความ
ขวบกว่าก็สามารถลงเล่นเองได้แล้ว
สไลเดอร์เขาก็ลื่นปืดลื่นปืดเด็กเลยก็มีสระสำหรับ baby ด้วยนะคะ มีสระน้ำวน
พอพ่อกับลูกเขาเล่นน้ำกันเหนื่อยแล้วเขาก็มาขับรถ ATV ต่อด้วยสนามเด็กเล่นในร่มมีสไลเดอร์ของเล่นของที่นี่เขาก็ไม่ไก่ก้านะคะ
ของ
ทุกคนดูมีคุณภาพแล้วก็ยังใหม่อยู่เลยค่ะ มาค่ะ มาต่อกันในห้องแอร์กันบ้างที่นี่เขามีห้องเกมด้วยนะคะ เอาจริงตั้งแต่บ้านเราไปโรงแรมมาที่นี่เป็นโรงแรมที่มีของเล่นเยอะมากๆ แล้วของเล่นของเขาที่เขามีอ่ะไม่ใช่ว่าจะมีเฉพาะของเด็กเท่านั้น คือจะมีของเล่นของเด็กโตด้วย ที่สำคัญเลยคือพ่อพ่อแม่แม่ที่มาด้วยสามารถทำกิจกรรมกับลูกได้สบาย enjoy สุดๆไปเลยค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นบรรยากาศห้องพักที่บ้านเรานอนนะคะ แต่ว่าห้องน้ำเขาจะเล็กไปนิดนึง แต่ว่าอันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าบ้านเราอ่ะจ่ายเองทุกบาททุกสตางค์ อันนี้รีวิวตามจริงค่ะ